สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่องลุงรื่น ยูทูบเบอร์เขมรนะครับได้ออกมาทำคลิปโจมตีการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าจะสามารถทำลายการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติในช่วงสงกรานต์นี้ได้ ทำให้คนนั้นไม่อยากเข้ามาเที่ยวสงกรานต์ในไทย ว่าผลลัพธ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น ผู้คนก็ยังคงหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศจากนานาประเทศนับหลายล้านคน ทั่วโลกต่างก็ยอมรับว่าสงกรานต์ที่ดีที่สุดในโลกนั้นคืออยู่ที่ประเทศไทย อีกทั้งยังมีการละเล่นสงกรานต์แบบไทยในอีกหลายประเทศ โดยยูทูบเบอร์เขมรรายนี้นะครับ หวังว่าหลังจากที่ทำคลิปนี้ออกมาแล้ว ผู้คนนะครับจากต่างชาติจะแห่แหนและก็หันเข้ามาเที่ยวสงกรานต์ในเขมรแทน แต่ดูแล้วก็คงไม่เป็นอย่างที่เขาคาด เพราะสงกรานต์ในกัมพูชานั้นจัดขึ้นนะครับในวันที่ สิบห้า อย่างเป็นทางการ แต่ในบ้านเรานั้นจัดยาวไปถึง สิบหก สิบเจ็ด เมษา บอกได้คำเดียวว่าสงกรานต์ในเขมรนั้นดับสนิท โดยตั้งหัวข้อเอาไว้ว่านี่คือสิ่งที่ชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยว ที่ต่างก็ไม่ชอบเกี่ยวกับประเทศไทย โดยที่เขมรคนนี้นะครับได้เรียงหัวข้อแยกเอาไว้เป็น เจ็ด ข้อด้วยกันจากช่อง YouTube นะครับของเขมรที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Share Knowledge ทั้งเรื่องราวนะครับแล้วก็รูปที่เขานำมาประกอบนั้นล้วนมาจากเว็บข่าวสารในบ้านเราแทบทั้งนั้น ซึ่งล้วนก็เป็นเรื่องนะครับที่ผ่านมาหลายปีแล้วและก็ถูกแก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้ว ข้อแรกที่เขมรโจมตีเราก็คือเรื่องมลพิษทางอากาศ เขมรบอกไว้นะครับว่าประเทศไทยนั้นมีมลพิษทางอากาศที่เลวร้ายที่สุดในโลกหากใครจะไปไทยกรุณาทำใจเอาไว้ด้วย เพราะว่าคุณจะกลับมาในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม ต่างกับรัฐบาลกัมพูชาที่แก้ไขปัญหาโดยการขับไล่ตาสีตาสาออกจากพื้นที่ทำกินจนต้องเอาเวลามาประท้วง ไม่มีหรอกเวลาที่จะไปแผ้วถางเผาพื้นที่ทำมาหากิน จนเกิดเป็นมลพิษขึ้นอย่างประเทศไทยข้อต่อมาก็คือมลพิษทางน้ำ รูปที่เห็นนี้ก็คือรูปขยะลอยในทะเลนะครับ ในเขตพื้นที่อุทยานตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ซึ่งก่อนจะเกิดโควิดซะด้วยซ้ำ แต่คทาชายนายเขมรคนนี้แสดงออกเหมือนกับว่าไทยได้กระทำระยำกับเขาไว้ที่ระยองทำให้เขานั้นรู้สึกขยาด จนต้องไปคุ้ยเขี่ยเรื่องขยะขึ้นมาป้ายสีเรากะว่ายังไงก็จังหนับไทยต้องโดนจับผิดเข้าให้แน่ๆเต็มเป่าเพราะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปมากมายมหาศาล สุดท้ายไทยต้องเต็มไปด้วยขยะ และทรัพยากรธรรมชาติก็ต้องถูกทำลาย จากนั้นนักท่องเที่ยวจำนวนมากมายก็จะหันมาเที่ยวในกัมพูชาแทน คิดไปได้ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นประเทศเขมรก็คงเจริญไปนานแล้ว รูปนี้คือภาพหลังจากงาน Full Moon Party ที่เกาะพะงัน ถ่ายโดยชาวต่างชาติในปี สองพันสิบแปด ร้อยพ่อพันแม่มาเพื่อความสนุกสุดเหวี่ยง เมาหยำเปหัวราน้ำ แทบจะคลำทางกลับห้องไม่เจอ แล้วคิดหรือว่าทั้งพวกเขาและเธอจะใช้สติสัมปชัญญะเฮือกสุดท้าย คลานไปหาที่ที่จะได้ทิ้งขยะในมือ ถ้าหากยูทูบเบอร์รายนี้ชอบย้อนเวลานะ ผมเองก็จะย้อนให้บ้าง จำได้ไหมว่าใครแถมขยะมาให้เขมรในตู้คอนเทนเนอร์ ทำไมอดีตเกลอเก่าถึงคิดว่าเขมรนั้นเป็นที่ที่เหมาะที่จะทิ้งขยะ หรือเพราะเขาเห็นว่าเขมรนั้นเต็มไปด้วยขยะอยู่แล้ว จะเพิ่มไปอีกสักพันกว่าตันจะเป็นไรไป ไอ้ที่ขาวโพลนเต็มคลองในพนมเปญเนี่ย เขมรคงไม่บอกนะว่านี่คือพืชผักสวนครัว เรื่องต่อมาก็คือเรื่องยุงในประเทศไทย ซึ่งทำเอาชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวนั้นต่างก็เหลืออดเหลือทนกับมันจริงๆ หลายต่อหลายคนบ่นไม่อยากไปไทย เพราะว่ายุงนั้นร้ายเป็นพาหะอันตรายไม่ว่าจะเป็นโรคไข้มาลาเรียและก็ไข้เลือดออก ความอุดมสมบูรณ์ของป่าในประเทศไทยนั้น ทำให้ยุงแพร่พันธุ์กระจายเชื้อโรคได้อย่างรวดเร็ว ที่น่ากลัวยิ่งกว่าหลายเท่าก็คือไข้หวัดนกในกัมพูชาต่างหาก ไม่รู้ว่าแพร่ไปถึงไหนต่อไหนแล้ว แรงงานเขมรที่กลับจากสงกรานต์เข้ามาทำงานในประเทศไทย เมื่อไหร่แล้วก็ไทยเองควรจะต้องระวังยิ่งกว่ายุงในประเทศไทยซะอีก นี่ต่างหากที่เราควรจะต้องกลัวมากกว่า เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องรถติดในกรุงเทพ เขาบอกนะครับว่าชาวต่างชาติต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสุดจะทนกับการจราจรของกรุงเทพ หากใครเคยมากรุงเทพแล้วเราก็จะรู้ดีเลยว่ากรุงเทพนั้นรถติดมากแค่ไหน นั่งอยู่ในรถไม่รู้เลยว่าจะไปถึงปลายทางเมื่อไหร่ หลับไปตื่นไปก็ยังไม่ถึงสักที คิดให้ดีก็แล้วกัน ถ้าหากใครนั้นจะไปเที่ยวกรุงเทพ แต่ที่ผมเองนั้นไม่เข้าใจก็คือเอ่อเขาจะเอาภาพรถติดในเวียดนามมาให้เราดูทำไม หวังอยากให้ชาวต่างชาตินั้นรู้สึกอึดอัดกับประเทศไทยซะเต็มประดา ขนาดรูปก็ยังต้องหาที่มาซึ่งไม่ใช่จากบ้านเรา พยายามสร้างเรื่องให้คนนั้นเข้าใจผิดคิดว่าเราย่ำแย่ รถไม่ได้ติดแค่ในกรุงเทพนะครับ เมืองใหญ่ๆในบ้านเรารถก็ติดเหมือนกันทั้งนั้น ยิ่งในเวลาเร่งรีบ ดูสิในเขมรมีรถติดไหม ขนาดในพนมเปญเองรถนั้นก็ยังติด ทั้งๆที่คนบางส่วนนั้นหันไปใช้รถประจำทางที่ได้รับบริจาคมาจากจีนแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็เถอะ ไม่ใช่เพราะว่าอยากช่วยกันแก้ปัญหารถติด แต่เพราะราคาน้ำมันมันขึ้น ไม่มีปัญญาเติม ก็เลยต้องจอดทิ้งไว้ แล้วหันมาใช้รถประจำทางแทน ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวไทยนั้นต่างก็รู้ดีว่าต่อให้รถติดมากแค่ไหน พวกเขาก็มีตัวเลือกอื่นที่จะสามารถใช้เดินทางสะดวกกว่า เร็วกว่า ประหยัดเวลากว่า ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ บี ที เอส รถไฟ เอ็ม อาร์ ที หรือแม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์ หรือแม้กระทั่งเรือด่วนที่สามารถเลือกใช้ได้อย่างหลากหลายเส้นทาง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองก็คงไม่มีใครไร้สติปัญญาเชกเช่นยูทูบเบอร์เขมรรายนี้อย่างแน่นอน เรื่องที่ห้า เขมรนายนี้ใช้คำว่าสภาพอากาศเลวร้าย ทั้งภาพและก็ข้อมูลนะครับ เขานำมาจากเว็บสำนักข่าวสำนักหนึ่งในบ้านเรา ซึ่งก็ลงเอาไว้ตั้งแต่สิงหาปีที่แล้ว นักวิชาการนะครับ กล่าวว่าเมฆในภาพนี้นั้นคือเมฆที่เรียกว่าเมฆโลกร้อน เกิดจากทะเลร้อนน้ำระเหยเยอะ อากาศร้อนจุไอน้ำได้มากขึ้น กลายเป็นเมฆบรรจุน้ำได้มหาศาล พร้อมจะทะลักลงมาเป็นฝนห่าใหญ่ นี่คือการเริ่มต้นของยุคสภาพอากาศสุดขั้ว เกิดจากความแปรปรวนของโลก กระทาชายเขมรนายนี้นะครับ ได้เตือนนักท่องเที่ยวว่าถ้าคุณไปเที่ยวในไทย คุณจะเจอแต่ฝนห่าใหญ่อยู่ตลอดเวลา เที่ยวไปก็ไม่สนุกหรอก ซึ่งนักวิชาการก็บอกอยู่แล้วว่าเกิดจากความแปรปรวนของโลก นั่นหมายความว่า สภาพอากาศเช่นนี้จะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ไทยเท่านั้น ส่วนนี้นะครับก็เป็นรูปที่ถ่ายในพม่า ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะนำเอามาประกอบด้วยทำไม มีความพยายามเหลือเกินว่าที่นั่นที่นี่คือประเทศไทย แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ เรื่องที่หกก็คือนักต้มตุ๋นและก็พวกล้วงกระเป๋าขโมยทรัพย์สิน ยูทูบเบอร์เขมรรายนี้นะครับ บอกเอาไว้เลยว่าถ้าหากคุณไม่อยากสูญเสียทรัพย์สินอันมีค่า อย่าได้คิดย่างกรายเข้ามาแผ่นดินที่เรียกว่าประเทศไทยเป็นอันขาด เพราะประเทศไทยนั้นเต็มไปด้วยพวกหัวขโมยและก็พวกหลอกลวงต้มตุ๋นที่พร้อมจะเอารัดเอาเปรียบคุณอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านท่องเที่ยวสำคัญสำคัญหลายแห่ง คุณอาจจะถูกล้วงกระเป๋าขโมยทรัพย์สินอันมีค่าออกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แน่นอนแล้วครับว่าในแต่ละที่นั้นจะมีคนดีและก็คนไม่ดี แต่สำหรับในประเทศไทย คนดีนั้นเยอะกว่าคนไม่ดีมาก ไม่เช่นนั้นแล้วก็คงไม่มีภาพที่พลเมืองดีนั้นนำทรัพย์สินมาคืนให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่เว้นแต่ละวัน แล้วในเขมรล่ะ มีอะไรที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นควรจะกังวลไหม เรียกได้ว่าในกัมพูชานั้นเป็นศูนย์รวมของเหล่าสแกมเมอร์ต่างชาติเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังมีข่าวอยู่เนืองๆเกี่ยวกับคนไทยถูกหลอกให้เข้าไปทำงานเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือแม้แต่ชาวเวียดนามเองก็ยังเคยถูกแก๊งเขมรลักพาตัวไปขาย หากใครไม่ทำตามคำสั่ง ไม่ถูกนำไปขายต่อ ก็ถูกนำไปขายอวัยวะ อย่างผู้ชายที่เห็นในรูปนอนอยู่ตรงนี้นะครับ คือถูกบังคับให้ขายเลือดตัวเอง ยังไม่รวมคลิปที่ชาวต่างชาตินะครับ ออกมาบอกเกี่ยวกับการหลอกลวงต้มตุ๋นต่างๆที่เกิดขึ้นในเขมร แล้วอย่างนี้เขมรจะยังปลอดภัยกว่าไทยอยู่อีกหรือ ขนาดรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเองยังออกมาบอกเลยว่าการค้ามนุษย์ในเขมรนั้นอยู่ในขั้นน่าเป็นห่วง ตกลงว่าชาวต่างชาตินั้นไม่ควรจะเข้ามาในไทย หรือไม่ควรจะเข้าไปในเขมรมากกว่ากันแน่ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษของคนไทยที่คทาชายนายเขมรคนนี้นะครับ ได้บอกว่าการใช้ภาษาอังกฤษของคนไทยนั้นไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ดูจากการให้สัมภาษณ์ YouTube ช่องหนึ่งของชาวต่างชาติที่สัมภาษณ์คนไทยด้วยภาษาไทย คนไทยนั้นไม่คิดที่จะเข้าหาชนชาติอื่นด้วยภาษาอังกฤษเลยหรือยังไง ช่องที่ว่านี้ก็คือช่องของคุณแพดดี้ไทยทอล์กนะครับ คือคุณแพดดี้เองเนี่ยก็พูดภาษาไทยได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ไทยมาหลายปีก็เลยสัมภาษณ์คนไทยด้วยภาษาไทย แต่กระทาชายนายเขมรคนนี้กลับบอกเพื่อนร่วมชาติว่าคนไทยนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณแพดดี้ก็เลยต้องพูดภาษาไทยด้วย ร้านค้ารถเข็นร้านรวงต่างๆในไทยส่วนใหญ่คนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมชาวต่างชาตินั้นยังชอบเข้าไปเที่ยวในไทยอยู่ ทำไมไม่มาเที่ยวในเขมรเราดีกว่าตั้งเยอะ พูดภาษาอังกฤษก็ได้กว่าตั้งเยอะ นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่ากบในกะลา คทาชายนายนี้ต้องเรียกว่ากบในกะลาจริงๆ ไม่รู้ว่าเขาขายทัวร์ได้ยังไงกัน จริงอยู่ว่าบางคนอาจจะพูดไม่ได้เลยหรือได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถ สื่อสารกันด้วยภาษากายค้าขายกันได้ ไม่ได้มีปัญหาครับ หากชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวคิดเห็นเช่นเดียวกับคทาชายนายนี้แล้วแล้วก็คงไม่มีนักท่องเที่ยวล้นประเทศเราอย่างที่เห็นทุกวันนี้แน่นอนครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนก็คงจะเห็นและก็เข้าใจนะครับว่าความพยายามของคนเขมรที่พยายามจะดิสเครดิตประเทศไทยเราให้ได้นั้น มีอย่างไม่หยุดหย่อนจริงๆ ที่ผมเองนำมาเสนอเป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ความอิจฉาริษยาไทยนั้นเขมรเองมีไม่รู้จักจบจากสิ้น ต่อให้คิดร้ายไทยแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไป คนทั้งโลกรู้จักไทยดีหมด ยกเว้นเขมรเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หากชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ